สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Island นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ เมื่อกี้นี่เลยนะครับ มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เกี่ยวกับบอสตัวใหม่นั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้างนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ในจดหมายของเรานี่เองนะครับ นี่เห็นปะ Slime Queen จ้า เออ เข้าไปดูเนื้อเรื่องของเขากันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ เขาบอกว่าราชินีแห่งสลามนะครับ ผู้นำโบราณที่โหดเหี้ยมปรากฏตัวขึ้นบนเกาะสลามนะครับ ก็คือ Slime Queen นั่นเองนะก็จะใช้พลังของผลึกเมือกนะครับ เพื่อเพิ่มพลังการโจมตีของเธอ ทำให้เธอเนี่ยแข็งแกร่งกว่า Slime King เป็นหลายเท่าเลยนะครับ ซากปรักหักพังของสลามเนี่ยรอคอยใครก็ตามนะ ที่กล้าพอที่จะเรียกเธอออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็เกาะขยเกาะสลามนะครับได้ขยายตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีจุดเกิดบอส Slime Queen ขึ้นมาใหม่นะครับ อืม โอเคครับ ตอนนี้เขาได้เพิ่มเอ่อ สัตว์เลี้ยง Slime Queen นะครับ เอ่อแล้วก็เพิ่ม teleport orb นะครับ ที่ teleport นะ โอเคสำหรับใครก็ตามที่ชนะเธอได้นั่นเองนะครับ oh my gosh ต่อไปก็จะเป็น hub นะครับ ในการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็จะย้ายตัว Portal นะครับ สลามนะ แล้วก็จะเป็นตัวที่แบบ ไอ เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ประมูลนะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี ขายสัตว์เลี้ยงนะครับ ย้ายใหม่ เอ็น พี ซี ขายน้ำมันนะครับ ก็ย้ายใหม่นะครับ ปรับปรุง Layout ของ hub ด้วยนะครับ เพิ่มโมเดล สำหรับพวกไอ เอ็น พี ซี ตกปลานะครับ เอ็น พี ซี Mechanic นะครับ แล้วก็ Totem Merchant นั่นเองนะครับ ตรงนี้นี่เขาจะได้เพิ่มป้ายบนร้านค้านะครับ เพื่อปรับปรุงความชัดเจนของร้านค้าต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน hub นะครับ ทีหลังนะ มีบล็อกมาใหม่นะครับ เป็นบล็อก void block นะครับ บล็อก void เนี่ยมันจะสร้างมาจากหิน obsidian นะครับ แล้วก็แมกมานะ ไอตัวบล็อกบล็อกนี้นะครับ มันจะทำให้เรากลับไปสู่จุดเกิดบนเกาะของเรานั่นเองนะครับ อืม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เพิ่มมาอีกอันนึงก็คือถังขยะนะครับ ตอนนี้ island มีถังขยะแล้วนะครับ เออ ถังขยะเนี่ยก็เราสามารถที่จะสร้างได้ที่โต๊ะ craft ของเรานะครับ แล้วก็ วางถังขยะลงไป แล้วก็เอาไอเทมเนี่ยวางวางไว้ในถังขยะนะครับ มันก็จะทำการลบไอเทมชิ้นนั้นออกนั่นเองนะครับ ไอเทมที่ถูกล็อกในการขายของนะครับ อย่างเช่นแบบ เอ่อประตู warp portal นะครับ สามารถลบทิ้งได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็คือใช้ได้ในถังขยะนั่นเองนะครับ แต่ว่าไอเทมเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่รับนะครับ อย่างเช่นแบบ ขวานไม้พลั่วไม้หรือว่าโต๊ะทำงานพื้นฐานนะครับ จะไม่สามารถที่จะ ลบทิ้งได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขากันคนคนเล่นใหม่ไปวาง แล้วก็มันลบทิ้งนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ผมยังอาจจะยังไม่ลองเสี่ยงวางอะไรแพงๆนะครับ เผื่อมันจะไม่มี ให้กดยืนยันนะ เดี๋ยวหายเนี่ยเดี๋ยวของหายนะครับ แล้วเขาก็ปรับการแก้ไขนะครับ ของสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการแก้ไขเกี่ยวกับลูกแก้ว teleporter นะครับ ในการเปลี่ยนชื่อแล้วมันไม่ยอมเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็มันจะมีการแก้ไขปัญหาของเอ่อ Create Packer นะครับ ที่ว่าเราเลือกแล้วเลือกแล้วมันแบบไม่ save ให้นั่นเองนะครับ เออหลายคนเนี่ยทำฟาร์มแตงโมนะครับ เลือกฟาร์มแตงโมไว้นะครับ มาดูอีกทีนึงยังไม่ได้แตงโมเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ save ฟาร์มไอ เอ็น พี ซี แตงโมให้นั่นเองนะครับอืมมันไม่ได้แบบ ล็อกเป็นแตงโมให้นะครับ มันก็เลยไม่เก็บแตงโมนั่นเองนะครับอืมตอนนี้เขาได้ปรับเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ Red Ball Refinery นะครับสำหรับใครที่เก็บไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันติดบั๊กนะครับ ของไม่เข้าเครื่องนั่นเองครับ ตอนนี้เขาแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปว่ามันเป็นบั๊กนะครับผมนะ หนังสือวิญญาณสีเขียวนะครับ สามารถปลดล็อกได้จากเวทมนต์นะครับ ผมก็ ต้องมีเลเวลเวทมนต์สูงๆนะ ตอนนี้มีแล้วนะครับใน เลเวลนะครับ ต้องไปดูเอานะ แล้วก็จะเป็นเพิ่มรางวัลภารกิจการจับ หิ่งห้อยนะครับผม ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มราคานะครับ อันนี้เป็นราคาเกี่ยวกับ ข้าวสาลีนะครับ เพิ่มขึ้นจาก เจ็ด เป็น สิบสอง นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ มันฝรั่งนะครับที่ลดลงนะครับ potato นะ จาก สิบเอ็ด เป็น เก้า นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงวันนี้ก็จะมี hub นะครับ แล้วก็ราชินีสลามของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปเดินดูซะหน่อยนะครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงครับผม อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะ craft กันก่อนดีกว่านะครับ เขาบอกว่า เราจะมีบล็อกใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นบล็อกวอยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า หน้าตาของบล็อกวอยนั้นมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อนนะเผื่อจะมี อันนี้เป็น coal block นะครับ มันน่าจะเป็นบล็อกดำๆนะ นี่นะครับบลอวอยบล็อก ต้องใช้ magma block ทั้งหมด สิบ อันนะครับตอนนี้ แล้วก็ crystalline obsidian ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เออ โอเคครับ reset your reset a player นะครับ back to spawn when making contact อ๋อหมายถึงว่าแค่เราไปแตะก็วาร์ปกลับเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบเหมือนกับ เหมือนทำเป็นจุดวาร์ปหรือเปล่านะครับ ทำเป็นจุดวาร์ปนะครับ กลับบ้านได้นะ คือเหยียบแล้วกลับบ้านได้ เอ้ยเหยียบแล้วขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลย อืม น่า น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ น่าสนใจนะ แล้วก็ถังขยะครับผมนี่นะ ถังขยะใช้ iron สองร้อยอัน oh my god craft มาก่อนเลยครับ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่มันจะเปลี่ยนนะ เอาถังขยะมาสัก เอาสักสิบอันแล้วกันนะครับ ไม่ไหมใช้ iron ไป สองพัน อัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปนั่ง เอ้ย เดี๋ยวเราไปตั้งขาตั้ง ตั้งขาย เอ้ย ไม่ใช่ตั้งตามจุดต่างๆของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไอ้ถังขยะนะครับผม เอ่อ ถังขยะผมตั้งไว้ตรงไหนเนี่ย เอ้ย ตรงวัดต้องมีถังขยะนะ หาหน้าวัดอันหนึ่งแล้วกัน หน้าวัด เฮ้ย ทำไมผมตั้งไม่ได้อะ The fuck เฮ้ย ผมตั้งไม่ได้ เอ้า ตั้งได้แล้วเนี่ย แล้วทำไมเมื่อกี้ตั้งไม่ได้อะ What the fuck เดี๋ยวก่อนนะ ผมเก็บอันนี้ก่อน อ่า โอเค แล้วไปตั้งตรงนี้เลยครับ ข้างหน้านี้นะ เผื่อใครแบบมาทิ้งถังขยะ ไม่ได้อีกวะ <laughs> เอ้ย ตรงนี้ก็ได้ โอ้โห โอ้ย มันวางไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่เท่เลยอะครับ หาจุดวางที่มันแบบว่า หาตรงนี้แล้วกันนะ นี่นะครับ ตรงข้างๆวัดนะครับ มีถังขยะให้ทิ้งด้วยนะ เผื่อใครอยากจะมาทิ้งอะไรนะครับ กด F แล้วก็เอาของทิ้งไปได้เลยนะ อ่า แบมบู อย่างเงี้ยครับ ทิ้งไปได้เลยครับ อ่า ลองกดแบมบูดูดิ โบ๊ะลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน เป็นไงครับ Clear trash ก็คือเคลียร์ขยะทิ้งไปเลยครับ คุณแน่ใจนะครับ ว่าจะเคลียร์ โอเคครับ Oh my god Oh my god นี่คือการทิ้งขยะไงล่ะครับ ทุกคน ขยะในมือท่านลงถังนะครับ อะไรที่มันแบบว่า เออเนี่ย มันแบบหนึ่งชิ้นสองชิ้นอะไรที่มันแบบเราไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้ครับ ไม่ได้ใช้นะครับ แคมป์ไฟนะครับ สองชิ้นเนี่ย เฮ้ย เคลียร์ทิ้งไม่ได้เลยครับ เกะกะดีนักนะครับ เฮ้ย เจ๋ง เจ๋ง เจ๋งนะครับ โอเค โอเค แบบนี้ก็ ก็ดีนะครับ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ย มันแบบ ไอเทมมันหนักตัวเกินไปนะครับ มันจะทำให้เราแบบทิ้งได้แล้วนะ ตอนนี้สบายแล้ว โอเค ต่อไปเราไปดูใน hub กันดีกว่านะครับ ว่า hub หน้าตาเป็นยังไง เอ้ย คีตัสสวัสดีครับผม คีตัสมาขายอะไรครับ อันน่า ขายลาดิสนะครับ ซื้อให้หมดเลยละกัน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไป hub ครับ ดูว่าจะตกโลกหรือเปล่านะ อ่ะ โอเค สรุปแล้วไม่ตกโลกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับว่า อ๋อ นี่ครับ มันจะมีป้ายบอกบนหัวเขานะ ว่าเขาขายอะไรนะครับ นี่ เห็นป่ะ เห็นป่ะ เฮ้ย เออ นี่ครับ farmer ก็มีรูปเมล็ดนะครับ อยู่บนหัวนะ เมล็ดพันธุ์ โอ้ นี่ไง เรามองเห็นได้แต่ระยะไกลเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ดีๆนะ ขายบล็อก ขาย mechanic นะครับ ตรงนี้เป็น อันนี้ขายสัตว์เลี้ยงนะครับ เดลิย่ามาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ โอเค อ่าแล้วเป็น เอ็น พี ซี ดนตรีนะครับ เอ็น พี ซี ขาย ขายลูกฟุตบอลเหรอ <laughs> แกขายดอกไม้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ดอกไม้ครับ ผมมองไงเป็นลูกฟุตบอลไปเนี่ย อ่ะทีนี้เรามาดูครับว่าอ่าจุด warp slime ครับมันอยู่ตรงไหนนะ เขาเปลี่ยนจากตรงฝั่งนี้นะครับ ไปแล้วนะ ฝั่งนี้ไม่มีจุด warp slime แล้วนะครับ นี่นะครับเขาบอก Combat Arena นะครับ มาทางนี้ โอเค เดินตรงมาครับ ใช่ไหม Combat Arena นะครับ มาทางนี้นะ โอ้ my god ต้องต้องดูทางนะเดี๋ยวนี้ต้องดูแบบตามทางนะครับ อ่านี่ไง เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะทำการประมูลนะครับ ประมูลของหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เอ็น พี ซี Artist ว่าแต่ผมเดินมาสุดแล้วยังไม่เจอ Combat Arena เลยครับ อยู่ไหนเอ่ย ต้องข้ามฝั่งมาเลยเหรอ ไหนอ่านป้ายก่อนนะครับ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ Combat Arena อ๋อ หรือว่าตรงนี้ตรงนี้ป่ะ ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นจุด spawn นะเมื่อกี้ เขาบอก Combat Arena ให้เดินตรงมาทางนี้ ไม่เจอ Combat Arena เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอ็น พี ซี Fisherman นะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าตาหน่อยนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ โอเค แล้วก็จะมีร้านของเขาด้วยนะครับ ร้าน Fisherman เข้าได้ไหม เข้าไปได้ไหม เข้าไม่ได้นะ เออ เข้าไม่ได้ครับ โห เอ็น พี ซี น้ำมันมาอยู่ตรงนี้เลยครับ โคตรไกลอ่ะ ดูเด้ โอ้โห มายืน <laughs> มายืนเท่อยู่แถวนี้ครับ คนเดียวเลยนะ โห ไกลมากเลยนะครับ เพื่อนๆต้อง ลองมาเดินหากันดูนะ แต่ที่ผมยังไม่เจอคือประตูวาร์ปไป Slime Land นะครับ อืม หาไม่เจออ่ะ อ๋อ โอเค เอ็ม ซี Arena นะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะ เออ นี่ครับ เป็น Slime Land นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จาก เออเนี่ย หมู่บ้านทั้งหมดนะครับ เดินมาทางซ้ายนะครับ ก็จะเจอกับ ตรงนี้นะ เอ็น พี ซี Adventure นะครับ เข้าไปเลย โอเค Slime Land ที่เขาบอกว่า ปรับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาการ ปรับเปลี่ยนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เออฮะ อันนี้ก็เป็นจุดเรียกบอสเหมือนเดิมนะ อืม เฮ้ย มีคนเสกบอสพอดีเลยครับ อันนี้ก็เป็นธรรมดานี่ โห ไม่ได้ของเยอะงั้นน่ะ ได้ Mystery Fragment เลยนะครับ Slime Queen อะไรสักอย่างหนึ่งอะ กี้ดูไม่ทันนะ Slime King อ๋อมันมีจุดเกิดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย โอ้โห ไปไม่ทันฆ่าแล้วมั้ง โอ้ยนี่ไงนี่ไง Slime Queen ครับโอ้โหคนอย่างเยอะ คนอย่างนั้นต้องได้อะไรบ้างอ่ะต้องได้อะไรบ้างอ่ะต้องได้อะไรบ้างอ่ะ Pink Slime Ball นะครับ โอเค อ๋อต้องได้ต้องได้ของมาเสกก่อนเนาะ Summon Slime Queen ทำไงอ่ะ summon ได้ไหม summon ไม่ได้ครับ โอ้ my god ก็คือต้องฆ่า Slime King ก่อน หรือเปล่านะครับถึงจะ summon Slime Queen ได้นะครับ เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนนะครับว่ามันต้องการอะไรนะ ดูโทเค็นหน่อยสิ เฮ้ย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  Slime King มา ไม่รีบไม่ได้นะครับไม่รีบไม่ได้นะ โอ้นี่ไงหนึ่ง Slime Queen token นะครับ ได้จาก Slime King นะ เฮ้ยโหเอาว่ะ แต่มันต้องใช้เยอะด้วยนะครับในการ เสกขึ้นมานะ โอ้ย Slime King Slime King โอเค เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เอ่อบอสนะครับจะมีการ spawn แบบ random แล้วนะ จะยืนเป็นจุดในการตีไม่ได้แล้วนะครับ ยืนเป็นจุดในการตีไม่ได้แล้วนะ เขาจะ spawn แบบ random มานะครับว่ามันจะเกิดตรงไหนนะครับ คนเสกไม่ได้ตีอะบอกเลยคนตีไม่ได้เสกครับ โอเคครับอ่ะได้มาด้วยนะครับ เนี่ยหนึ่ง Slime Queen token นะครับนอกนั้นก็ได้เหมือนเดิมนะ โอเคต้องสังเกตดีๆนะครับพอมีคนเสกต้อง รีบไปบวกเลยนะหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมา เล่นคนเดียวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ เล่นคนเดียวก็สามารถที่จะเฮ้ยเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ สาม Slime Queen token อ๋อนี่ครับวิธีการหา Slime Queen token นะครับ ก็คือหาได้จากบอส Slime King นั่นเองนะครับนี่นี่เนี่ยปะ ได้มาแปดแล้วนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าได้มาจากบอส Slime King นะ โอ้ my god จะไปฆ่า Slime Queen ทั้งทีนี่ ต้องฆ่าบอส Slime King กี่ตัวเนี่ย เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ Slime King อะ Slime King ไม่ทันแล้ว เออไม่ทันจริงด้วยครับ เออนี่ครับโอ้โหคนเยอะจริงนะเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีแล้วกันนะครับว่า มันทำยังไงนะเฮ้ย Slime King มาอีกแล้ว นี่ครับ มันก็น่าจะ random นะครับ หนึ่งถึงสาม นะ Slime Queen token นั่นเองนะครับ เฮ้ย มีคนไป Slime Queen แล้ว กินก่อน เปิด Move Speed ไปครับ Slime Queen ใครเปิด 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 ใครเปิดเพื่อน ใครเปิด มียัง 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 เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่ามันเมื่อกี้มันใช้ มันใช้เท่าไหร่นะครับ ในการเปิดนะ โอเค ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยป่ะ เออ ใช้ ใช้ หนึ่งร้อย นะครับ Slime Queen นะ ก็คือเราต้องฆ่า Slime King ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้ง <laughs> อันนี้ก็คือขั้นต่ำที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย ครั้งนะ เพื่อที่จะได้สู้กับ Slime Queen หนึ่งครั้งนั่นเองนะ เออ อันนี้ก็จะเป็น arena ของ Slime Queen นะครับ เหนือกว่า แล้วก็เก่งกว่านะครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่ามันเก่งกว่ายังไงนะ เพราะว่าแป๊บเดียวล่วงนะครับ แป๊บเดียว Slime King ของผม เอ้ย Slime Queen ของผมมันล่วงเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันนะ ทีหลังนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมากันเป็นตี้ในวันหลังแล้วกันนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมไปฟาร์ม magma block มานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมา craft นะครับ void block ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าไอ้ void block เนี่ย มันใช้ทำอะไรได้นะครับ อ่ะ มันใช้ เอ่อ magma block ทั้งหมด สิบ สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็ crystalline obsidian นะครับ ห้า อันนะครับ แล้วก็ obsidian ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะครับ craft เลย หนึ่ง อัน โอเค เราได้ void block มาแล้วนะครับ ถ้าอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้ตรงไหนดีนะ เอาไปวางไว้ตรง อ่า ตรง ตรงฟาร์มผมแล้วกันนะครับ ในฟาร์มตรงนั้นนะ โอเค มาถึงตรงฟาร์มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวาง void block ไว้ ไว้ตรงมุมสุดตรงนี้เลยนะ ดูว่ามันทำอะไรได้นะครับ อ่ะ โอเค ถ้าผมเดินทับไปฟึบ โอ้ นี่ครับ มันเป็นจุดวาร์ปนั่นเองนะ โอเค อ่ะ เราไปที่เลสครับ แล้วก็เดินตรงไปเลยหลังจากที่ผมรดน้ำต้นไม้อะไรพวกนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็เดินฟึบ มันจะวาร์ปกลับมานั่นเองนะ โอเค มีคนแวะแวะมาบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดู orb Slime Queen กันนะครับ ว่า orb Slime Queen เนี่ย มันใช้อะไรทำนะครับ orb ของ Slime Queen อ่ะ น่าจะอยู่แถวแถวนี้นะ นี่นะครับ orb ของ Slime Queen นะครับต้องใช้ Slime Queen Crystal นะครับซึ่งตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับแต่เอาจริงๆถ้าเรามีแค่ Slime Slime King orb ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องมี Slime Queen ก็ได้นะ อ่ะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมาใหม่นะครับก็จะมีแค่ถังขยะนะครับแล้วก็บอสใหม่นะ บอสใหม่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่า rock mimic นะครับมันจะ drop ของใหม่ด้วยเดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่า rock mimic drop อะไรนะครับ อ๋อนี่ครับ อ๋อเข้าใจแล้ว มันมีแร่ใหม่นะครับนอกจากถ่านเนี่ยเขาสามารถที่จะ เป็นทองได้ด้วยนะครับเนี่ยไอตัวถ่านเนี่ยมาครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะมันจะมันจะมีตัวที่เป็นทองด้วยนะครับ เฮ้ยนี่ไงอันนี้ตัวเหล็กแน่เลยครับอันนี้ตัวตัวเหล็กนะ มีตัวถ่านตัวเหล็กแล้วก็ตัวทองนะครับน่าจะมีตัว copper ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวทองนะมันไม่มี มันไม่มีตัว copper นะไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับอืมตัว copper นะ มีถ่านมีเหล็กแล้วก็มีทองนะครับณตอนนี้นะ เอาล่ะโอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีบอสใหม่นะครับสรุปเลยนะครับ บอสใหม่ก็ต้องทำการหาโทเค็นนะครับจากบอส Slime King นั่นเองนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงใน hub เล็กๆน้อยๆนะครับเปลี่ยนโมเดลแล้วก็ปรับปรุงจุดยืนนะครับของ เอ็น พี ซี ใน hub นะครับผม แล้วก็จะมีบล็อกใหม่นะครับนั่นก็คือบล็อก warp นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าบล็อก void นะครับผม ในการ warp กลับมาในจุดเกิดของเรานะครับไม่ต้องกด reset อีกแล้วนะครับก็กลับมาได้นะครับเดินแค่เดินผ่านนะโอเคนะครับก็มี item ใหม่นะครับเป็นถังขยะนะครับเราสามารถ craft ได้ทุกคนเลยนะครับใช้เหล็ก ประมาณสองร้อยนะครับ แล้วก็ rock mimic นะครับมี แร่สามอย่างแล้วนะครับผมก็คือ เหล็กทองนะครับแล้วก็ถ่านนั่นเองนะ อ่าแล้วก็จุดเกิดบอสถูกสุ่มแล้วนะครับไม่ได้เกิดที่เดิมตลอดแล้วนะน่าจะเป็นบอสทุกตัวนะครับแล้วก็จุดเกิดของวิญญาณนะครับไอ้พวกวิญญาณที่เราไปจับอ่ะพวกสปิริตนะครับก็สุ่มเหมือนกันนะครับ มันจะไม่เกิดเป็นจุดเดิมอีกแล้วนะครับผมก็จะสุ่มเกิดทั่ว map นั่นเองนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้นะครับหรือใครมีอะไรจะเพิ่มเติมในอัปเดตนี้ครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เจอกันห้าโมงนะครับเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะครับเล่นกันอีกนะครับผมนะเดี๋ยวมาติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ประมาณตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันในพรุ่งนี้แล้วกันนะ อ่ะบ๊ายบายจ้าทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ